สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 2 ล้อเล่าเรื่อง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์คู่ใจในตำนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น ราชันแห่งทางฝุ่น และเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยข้ามทวีป นั่นคือ Honda Africa Twin นั่นเองครับ Honda Africa Twin ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นจากสนามแข่งที่โหดหินที่สุดในโลก อย่าง Paris Dakar Rally โดยความทนทาน สมรรถนะที่ไว้วางใจได้ และความสามารถในการพาผู้ขับขี่ไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ภูเขาที่สูงชัน หรือเส้นทางที่ทุรกันดารทำให้ Africa Twin ครองใจนักบิดสายผจญภัยมาหลายต่อหลายคน วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Honda Africa Twin ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นรถแข่งแรลลี่ ไปจนถึงการเป็นมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ที่ทันสมัย และยังคงเป็นที่ต้องการในปัจจุบัน ช่วงที่ 1 กำเนิดจากสนามแรลลี่ปารีสดากา XRV 650 และ XRV 750 เรื่องราวของ Honda Africa Twin เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางยุค 80 เมื่อ Honda Racing Corporation หรือ HRC ได้รับมอบหมายให้พัฒนารถมอเตอร์ไซค์ Off Road ที่สามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขัน Paris Dakar Rally อันโด่งดังได้ ซึ่งในขณะนั้น BMW R80 GS กำลังครองความยิ่งใหญ่ ในปี 1986 Honda ได้ส่งรถแข่ง NXR 750V ลงสนาม Paris Dakar Rally และสามารถคว้าชัยชนะได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าร่วม และยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้ถึง 4 สมัยติดต่อกัน ในปี 1986 ถึง 1989 ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้เองที่เป็นแรงบันดาลใจให้ Honda สร้างรถมอเตอร์ไซค์สำหรับจำหน่าย ที่ถอดแบบมาจากรถแข่งแรลลี่ ในปี 1988 Honda ได้เปิดตัว XRV 650 Africa Twin หรือรหัส RD03 ซึ่งเป็น Africa Twin รุ่นแรกที่ออกสู่ตลาด เครื่องยนต์เป็นแบบ V-Twin 52 องศา 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด 647 ซีซี ให้กำลัง 57 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แม้ว่าจะไม่ได้มีพละกำลังสูงสุดเท่าคู่แข่งบางราย แต่ XRV 650 ก็โดดเด่นด้วยความทนทาน สมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความสามารถในการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนและ Off Road โดยน้ำหนักแห้งเพียง 185 กิโลกรัม และถังน้ำมันขนาด 25 ลิตร ทำให้มันเป็น Adventure Bike ที่พร้อมลุยอย่างแท้จริง ในปี 1990 Honda ได้ปรับปรุง Africa Twin โดยเพิ่มขนาดเครื่องยนต์เป็น XRV 750 Africa Twin หรือรหัส RD04 โดยเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 742 cc ที่ให้พละกำลัง 57 แรงม้าเช่นกัน แต่มีการปรับปรุงแรงบิดและประสิทธิภาพโดยรวมให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบเบรกหลังเป็นดิสเบรก และปรับปรุงไฟหน้าให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ต่อมาในปี 1993 ได้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ในรหัส RD07 ซึ่งมีการออกแบบเฟรม ตัวถัง และถังน้ำมันใหม่ทั้งหมด รวมถึงการลดความสูงเบาะสั้นลง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ และในปี 1996 ได้มีการปรับปรุงเล็กน้อยในรหัส RD07A ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของ XRV750 ที่ยังคงอยู่ในสายการผลิตจนถึงปี 2003 ก่อนที่จะถูกยุติการผลิตไปชั่วคราว ช่วงที่ 2 การกลับมาของราชัน CRF 1000 LHRT หลังจากที่ Africa Twin หายไปจากตลาดเป็นเวลา 13 ปี แฟน ๆ ทั่วโลกต่างเรียกร้องให้ Honda นำตำนานนี้กลับมาอีกครั้ง และในที่สุดความฝันก็เป็นจริง ในปี 2016 Honda ได้สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัว CRF 1000L Africa Twin ซึ่งเป็นการกลับมาของราชันแห่งทางฝุ่นในยุคสมัยใหม่ แม้จะเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์แบบ Parallel Twin หรือ 2 สูบเรียงแทน V-Twin แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของ Africa Twin ไว้ได้ครบถ้วน CRF 1000L มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 8 วาล์ว Parallel Twin ขนาด 998 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้พละกำลังสูงสุด 94 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 98 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที สิ่งที่โดดเด่นคือ การใช้เพลาเข้าเหวี่ยงแบบ 270 องศา ที่ให้คาแรคเตอร์เสียงและการตอบสนองคล้ายเครื่องยนต์ V-Twin ทำให้ยังคงความรู้สึกแบบ Africa Twin ดั้งเดิม นอกจากเครื่องยนต์ใหม่แล้ว CRF 1000L ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนหรือ HTSC Honda Selectable Torque Control สามารถปรับได้หลายระดับเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางและการขับขี่ ระบบเบรก ABS สามารถเปิดปิด ABS ที่ล้อหลังได้สำหรับการขับขี่ Off Road ระบบเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission เป็นตัวเลือกที่ปฏิวัติวงการ ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบาย โดยเฉพาะในการขับขี่ Off Road เฟรมแบบ Semi Double Cradle ให้ความแข็งแกร่งและความสมดุลที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขับขี่ทั้งบนถนนและ Off Road ช่วงล่าง Long Travel โช้คหน้าขนาด 45 มิลลิเมตร ระยะยุบ 230 มิลลิเมตร และโช้คหลังโมโนช็อคระยะยุบ 220 มิลลิเมตร ทำให้สามารถลุยเส้นทาง Off Road ได้อย่างมั่นใจ CRF 1000L Africa Twin ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากนักบิดทั่วโลก โดยความสามารถรอบด้านที่ทำให้มันเป็นรถ Adventure Touring ที่แท้จริง สามารถพาผู้ขับขี่ไปได้ทุกที่ ตั้งแต่การเดินทางไกลบนถนนดำ จนถึงการลุยเส้นทาง Off Road ที่ท้าทาย ในปี 2019 Honda ยังคงมีการปรับปรุง CRF 1000L Africa Twin อย่างต่อเนื่อง โดยในรุ่น Adventure Sport ES มีการลดขนาดล้อหน้าจาก 21 นิ้ว เป็น 19 นิ้ว เพื่อปรับปรุงการควบคุมและเพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกลบนถนนดำ Honda Africa Twin ในยุคปัจจุบัน ยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยที่ถือกำเนิดมาจาก Dakar Rally ไว้ได้ครบถ้วน โดยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ Off Road ที่ยอดเยี่ยม ความทนทาน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้มันเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ที่ดีที่สุดในตลาด และยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับนักบิดที่ต้องการออกไปสำรวจโลก สุดท้ายนี้ Honda Africa Twin คือตำนานที่แท้จริงในโลกของมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring โดยรากฐานที่แข็งแกร่งจากการแข่งขันปารีสดากาในยุค 80 โดยรุ่น XRV650 และ XRV750 ที่ขึ้นชื่อว่าเครื่องสวยไทยเรอะ แม้จะเคยหายไปจากตลาดช่วงหนึ่ง แต่การกลับมาของ CRF 1000L และ CRF 1100L ได้ตอกย้ำสถานะของ Africa Twin ในฐานะราชันแห่งทางฝุ่น ที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังและพร้อมลุย แต่ยังอัดแน่นโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของนักบิดในยุคปัจจุบัน สำหรับนักบิดที่หลงใหลในการผจญภัย การสำรวจโลก และคุณค่าของมอเตอร์ไซค์ที่สร้างมาเพื่อลุย Honda Africa Twin คือตำนานที่คุณควรทำความรู้จัก หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้หวนรำลึกถึงความทรงจำดีๆ กับรถคันนี้ หรือจุดประกายความสนใจให้คุณได้ลองค้นหาและสัมผัสกับเสน่ห์ของมันดูสักครั้งนะครับ วันนี้รายการสองล้อเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ในตำนานคันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ